คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ขอขอบพระคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือของโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและโครงการสัมมนาผู้บริหารสถานศึกษาครูพี่เลี้ยงและอาจารย์นิเทศในวันนี้การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูถือเป็นภารกิจหลักสำคัญในการผลิตบัณฑิตครูของคณะครุศาสตร์ และในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่ผ่านมาคณะครุศาสตร์ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในการพัฒนานักศึกษาให้เป็นคนดีคนเก่งครูดีครูเก่งและมีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ด้วยดีตลอดมาการจัดงานในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 59 โรงเรียนเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและผู้แทนผู้บริหารโรงเรียนครูพี่เลี้ยงและอาจารย์นิเทศจำนวน 130 คนเข้าร่วมประชุมสัมมนา เพื่อเสนอแนวทางการพัฒนาการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของคณะครุศาสตร์และมีนักศึกษาชั้นปีที่ 5 คณะครุศาสตร์ เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอแนวทางการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในครั้งนี้ซึ่งนักศึกษาดังกล่าวเป็นนักศึกษาที่ออกไปปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2555 นี้ มีจำนวนทั้งสิ้น 8 สาขาวิชาได้แก่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ศึกษาวิทยาศาสตร์ทั่วไปภาษาไทยภาษาจีนและภาษาอังกฤษรวมทั้งสาขาวิชาสังคมศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน 135 คน วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ข้อที่ 1 เพื่อให้ผู้บริหารลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและคณะครุศาสตร์จำนวน 2 ฉบับได้แก่บันทึกข้อตกลงความร่วมมือเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในปีการศึกษา 2555 วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อให้ผู้บริหารและครูพี่เลี้ยงมีความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของคณะครุศาสตร์วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 เพื่อให้ผู้บริหารโรงเรียนครูพี่เลี้ยงและอาจารย์นิเทศได้สัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและข้อสุดท้ายเพื่อนำผลการสัมมนาไปพัฒนางานฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของคณะครุศาสตร์ให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้นการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและบุคลากรหลายฝ่ายทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยได้แก่อาจารย์และเจ้าหน้าที่คณะครุศาสตร์ฝ่ายอาคารสถานที่และโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู บัดนี้ถึงกำหนดเวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญ
ค่ะ ขอบคุณท่านรองคณบดีคณะครุศาสตร์นะคะรองวิชาการนะคะ กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ครูพี่เลี้ยงอาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็ท่าน ผู้บริหารของคณะครุศาสตร์ท่านอาจารย์คณะครุศาสตร์ทุกท่านด้วยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะที่ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ เป็นประธานเปิดงานนะคะโครงการพิธีลงนามนะคะบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะของโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและโครงการสัมมนาผู้บริหารนะคะฐานศึกษาครูพี่เลี้ยงแล้วก็อาจารย์นิเทศนะคะ เนื่องจากว่าคณะครุศาสตร์ของเรานะคะเป็นสถาบันเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะคะในการผลิต ครูหรือว่าผลิตบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน การศึกษานะคะเรียกว่าเป็นครูนะคะผลิตครูที่ ออกไปสู่สังคมที่ต้องเป็นครูที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ มีประสบการณ์ที่ดีเพราะฉะนั้น เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการทำความร่วมมือนะคะตกลงกับหน่วยงานต่างๆที่เราได้ส่งนักศึกษาเนี่ยออกไปฝึกประสบการณ์นะคะ โดยในวันนี้เราได้ทำแยกงานออกเป็น2งานด้วยกันนะคะในช่วงแรกนี้ก็จะเป็นการลงนามนะคะพิธีลงนามตกลงความร่วมมือระหว่างคณะครุศาสตร์